ใครทายเลขถูก Seagull แจกไปเลย ของรางวัลน่ารักน่ารักกับเงิน หนึ่งร้อย บาท ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนก่อนไอชื่ออะไรอายุเท่าไหร่คะ
ชื่อเหมยอายุ สิบหก ปีค่ะ
ชื่อกันการอายุ สิบห้า ปีค่ะ
ชื่อเคสอายุ สิบเจ็ด ค่ะ
แพนเค้กค่ะ สิบเก้าค่ะ ชื่ออุ้มค่ะ สิบแปด
ฟ้า สิบเจ็ด ค่ะ
ชื่อใบเตยค่ะอายุ สิบเก้า
ชื่อก้าครับ อายุยี่สิบครับ
โอเค วันนี้พี่มีเกมมาให้เล่น พี่จะให้เลือกตัวเลขหนึ่งถึงห้าถ้าเกิดว่าน้องๆทายตัวเลขถูก พี่มีของรางวัลกับเงิน หนึ่งร้อย บาทให้ เล่นไหมเล่นไหม
เล่นเล่นค่ะ
โอเค คิดตัวเลขกันไว้ในใจหรือยัง เอาไปเลขอะไรดี
เลขสามค่ะ
เลขสามเลือกเหมือนกันไหมถ้าทายถูกได้ของรางวัลไว้คู่เลยนะ
เราสาม
สาม
สี่ค่ะ
เอาห้า
เลขสามค่ะ
สี่ก็ได้ค่ะ
หกค่ะ
เอ๊ะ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 
อุ้ย
เลขสามค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาของรางวัลให้น้องก่อน
น่ารักมากเลย
หนูไว้ใช้คู่กันไปที่มอ
เอ้ย น่ารัก
ให้จริงป่ะพี่
จริง
จริงเหรอ
มีคนถามคำถามนี้นี่น้องน่าจะคนที่สองแล้วพี่เพิ่งสัมภาษณ์ไปไม่กี่คนเองจริงเหรอแจกจริงนะคะ ได้จริง ๆ ให้จริง ๆ ค่ะ
ได้แล้ว